กฟผ.โครงการสมาร์ทกริดแม่ฮ่องสอน พาคณะอาจารย์สถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ศึกษาดูงาน พัฒนาระบบสมาร์ทกริดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการรักษาเสถียรภาพพลังงาน เมื่อวันที่ 4 มีนาคม 2566 คณะอาจารย์จากสถาบันวิจัยและพัฒนาพลังงานนครพิงค์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นำโดยศาสตราจารย์ ดร.สุทธิชัย เปรมฤดีปรีชาชาญ เข้าเยี่ยมชมโครงการนำร่องการพัฒนาสมาร์ทกริดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อทำการเก็บรวบรวมข้อมูล แหล่งจ่าย และระบบส่งไฟฟ้าในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยข้อมูลที่ได้รับนี้จะนำไปวิเคราะห์ เพื่อพัฒนาระบบสมาร์ทกริดของแม่ฮ่องสอนให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดในการรักษาเสถียรภาพทางไฟฟ้าของพื้นที่แม่ฮ่องสอนต่อไป ในการนี้ นายธัญกร อุ่นพันวาด หัวหน้าหน่วยบริหารโครงการและชุมชนสัมพันธ์ และทีมงานประกอบด้วย นายยุทธเดช จิตแปง หัวหน้าหมวดชุมชนสัมพันธ์ และนายพีรพัฒน์ เกตแม่น วิศวกรไฟฟ้า สังกัดหมวดก่อสร้าง ได้ให้การต้อนรับ และนำพาคณะเยี่ยมชมพื้นที่ พร้อมให้ข้อมูลรายละเอียดการทำงานของระบบสมาร์ทกริดโดยโซลาร์ฟาร์ม และระบบกักเก็บพลังงานหรือแบตเตอรี่ ทั้งนี้นอกจากการเยี่ยมชมโครงการนำร่องการพัฒนาสมาร์ทกริดที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแล้ว คณะอาจารย์ยังมีแผนเยี่ยมชมแหล่งจ่ายและผลิตไฟฟ้าอื่นๆ ในพื้นที่ อาทิ เขื่อนแม่ฮ่องสอน เขื่อนแม่สง่า โรงไฟฟ้าดีเซลแม่ฮ่องสอน และสถานีไฟฟ้าแม่ฮ่องสอนของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เพื่อรวบรวมข้อมูลระบบสมาร์ทกริดแม่ฮ่องสอนต่อไป